เธอไม่ใช่เมียน้อยแต่คือเมียที่รักมาก ไม่เคยมีอะไรซ่อนรักกันแบบเปิดเผยมาไปไหนก็มีเธอ ทุกที่ที่ฉันก้าวเดิน ไม่เคยต้องหลบต้องมา แค่เธอคนเดียวในใจ ไม่ชอบความเหงาไม่เอาความเศร้ามีเธออยู่แล้วก็สุขใจ ไม่ต้องการใครไม่ต้องแอบซ่อนเธอคือคนเดียวที่ฉันไว้ใจไม่ใช่เมียน้อยแต่คือเมียที่รักมากเธอคือรักที่ฉันยอมทุกอย่างเจอใครน่ารักแต่ไม่เหมือนเธอเพราะเธอคือคนที่ฉันเลือกเอง เธอไม่ต้องกลัวเลยไม่มีใครแทนที่ได้ต่อให้โลกจะเปลี่ยนไปเธอยังเป็นที่หนึ่งในใจไปไหนก็มีเธอ ทุกที่ที่ฉันหยุดพัก เธอคือคนที่ฉันรัก รักเธอเกินคำบรรยายไม่ชอบความเหงาไม่เอาความเศร้ามีเธออยู่แล้วก็สุขใจไม่ต้องการใครไม่ต้องแอบซ่อนเธอคือคนเดียวที่ฉันไว้ใจไม่ใช่เมียน้อยแต่คือเมียที่รักมากเธอคือรักที่ฉันยอมทุกอย่างเจอใครน่ารักแต่ไม่เหมือนเธอ เพราะเธอคือคนที่ฉันเลือกเองทุกคืนฉันมีเธอในฝันทุกวันเธอคือแรงพลังแม้จะเหนื่อยแค่ไหนไม่กลัว เพราะรู้ว่ามีเธอข้างกัน ไม่ใช่เมียน้อยแต่คือเมียที่รักมากเธอคือรักที่ฉันยอมทุกอย่าง เจอใครน่ารักแต่ไม่เหมือนเธอเพราะเธอคือคนที่ฉันเลือกเองต่อให้ใครเขามองยังไงเธอคือคนเดียวในหัวใจเลยว่าไม่มีเปลี่ยนไปเธอเป็นสัญลักษณ์และความหมายรักเธอจนเกินพอไม่มีช่องว่างให้ใครแค่มีเธออยู่ใกล้ก็ไม่ต้องการอะไรอีกเลยเลย ต่อให้ใครเขามองยังไงเธอคือคนเดียวในหัวใจว่าไม่มีเปลี่ยนไปเธอเป็นทั้งรักและความหมายรักเธอจนเกินพอไม่มีช่องว่างให้ใครแค่มีเธออยู่ใกล้ก็ไม่ต้องการอะไรอีกเลยอีกเลยไม่ชอบความเหงาไม่เอาความเศร้ามีเธออยู่แล้วก็สุขใจไม่ต้องการใครไม่ต้องแอบซ่อนเธอคือคนเดียวที่ฉันไว้ใจ แม้ในวันที่โลกมันเปลี่ยนนะในวันที่ใครไม่เข้าใจเธอยังเป็นรักเดียวเสมอไปเพราะเธอคือหัวใจของฉันแต่คือเมียที่รักมากเธอคือรักที่ฉันยอมทุกอย่างเจอใครน่ารักแต่ไม่เหมือนเธอ เพราะเธอคือคนที่ฉันเลือกเองไม่ใช่เมียน้อยแต่คือเมียที่รักมากทุกวันฉันพร้อมจะรักเธอมากกว่าเดิมอยู่ด้วยกันทุกที่ทุกเส้นทางเพราะเธอคือคนเดียวที่ฉันรักจริง ไม่ใช่เมียน้อยแต่คือเมียที่รักมากทุกวันฉันพร้อมจะรักเธอมากกว่าเดิม อยู่ด้วยกันทุกที่ทุกเส้นทาง เพราะเธอคือคนเดียวที่ฉันรักจริง
I มาอยู่ตัวฉันรักอยู่ที่ฉันเลือกเอง
ไม่ใช่เมียน้อยแต่คือเมียที่รักมาก ทุกวันฉันพร้อมจะรักเธอมากกว่าเดิม อยู่ด้วยกันทุกที่ทุกเส้นทาง เพราะเธอคือคนเดียวที่ฉันรักจริง